เจนจ๋าสวัสดีค่ะ คู่รักหวานแหวว mk มีความหวานความสวีทให้เราได้ชมกันอีกแล้ว ยิ่งช่วงเทศกาลนี้วาเลนไทน์หวานแหววจะพลาดได้ไงกับ status ว่า with the right person before Valentine สองพันยี่สิบสอง หรือแปลไทยได้ว่ากับคนที่ใช่ก่อนวันวาเลนไทน์ สองพันยี่สิบสอง ขอบอกเลยค่ะ สอง ชั่วโมงหลังโพสต์ยอดวิวเกือบ สองแสน ฝั่งของคุณหมากนะคะ ต่อด้วยแฟนคลับรอลุ้นทุกเทศกาลยิ่งรูปสุดท้ายเป็นรูปเบลอด้วยแล้ว แฟนคลับขอรูปชัดๆหน่อยค่ะพี่ บางก็ว่าเบลอว่ารักแบบว่ารักเธอภาพเบลอแต่เธอชัดเจน บางก็ว่ารูปสุดท้ายคืออะไร รักสองบีนะคะ ความสุขของแฟนคลับค่ะ หวานจัง น่ารักที่สุด love แคปชั่นนี้มาก ความสุขลุกโชนในสายตาหวานสองบีเลยค่ะ ได้กลิ่นความรัก Happy Before Valentine Day ทุกวันคือวันวาเลนไทน์อยู่แล้ว เนอะมีความสุขมากๆนะ มีต่อด้วยว่าวันนี้ before พรุ่งนี้วันจริงต้องหวานกว่านี้หรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ก็รู้ว่าหวานและโรแมนติกมากค่ะ ต่อด้วย before ยังหวานขนาดนี้ รอรอพรุ่งนี้เลยจ้า หวานโรแมนติกคือรักคือหัวใจของกันและกันเสมอ พ่วงด้วยเขิน เป็นอันว่าคนที่ใช่เพียงหนึ่งเดียว ที่น่ารักมากก็มีแซวว่าพี่หมากมีแหวนปะเนี่ย ฝั่งคิมมี่ก็โพสต์ว่า คือคุณและคุณคนเดียว แท็กไปถึงหมากของคิมแน่กว่ายอดไลค์ทะลุสองแสนกว่าในสองชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนคอมเมนต์ที่แฟนๆได้เขียนนั้นก็แบบนี้เลยค่ะ ว่าน่ารักน่ารักสุดๆ แหวนแล้วนะ
Happy Valentine ค่ะ
โอ้โห มีของมาฝากด้วย
ใช่
ขอบคุณครับ
ตะมูตะมีน่ารักไอ้เราคิดมาแล้ว
หวานมาก สวีทมาก ดอกไม้ก็ช่อใหญ่มาก พี่นกจริยาก็เมนได้น่ารักมากว่า กลิ่นความรักมันหอมจริงๆ มีแต่แฟนๆถามหาแหวนว่าได้เวลาแล้ว รอรอค่ะ ก่อนวาเลนไทน์หรือหลังวาเลนไทน์ก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุขทุกๆวันนะคะ ก็ขอขอบคุณที่รับชม ชมความน่ารักของน้องคิมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ